ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ จะมาทดลองใช้แล้วก็ทดสอบ library ของตัวจอ LCD นะครับ เป็น ไอ สแควร์ ซี นะครับตัวนี้ library ที่ใช้นะตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่า library หลักๆที่เห็นนะครับสองมันจะมี สองแบบนะ ก็คือ แอล ซี ดี ดอท begin เลย อ่ะอันนี้ก็จะง่ายหน่อย แต่ว่าส่วนไอในคลิปนี้คือที่ที่ผมทดลองใช้เนี่ย ก็จะประกาศ สอง ส่วนฮะก็จะเป็น แอล ซี ดี dot init ตัวนี้ก็คือ initial นะครับ initialize แล้วก็มี LCD backlight ด้วย ก็คือความพิเศษของตัวนี้นะฮะที่ชอบเลยก็คือ อ่าเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอจอเนี่ยมันกระพริบได้ใช่ไหม มันสามารถเปิดปิดตัวนี้ ตัวนี้ นะเนี่ย ตัวที่ทำหน้าที่ให้แสงสว่างแก่จอเนี่ยก็คือตัว backlight เนี่ยครับ ก็คือมันจะ ให้เรา มันจะแยก เขียนเป็น เขียนไอตัว backlight ให้เราเห็นเลย ถ้าเป็น แอล ซี ดี dot begin เนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลยครับ มันไอตัวนั้นมันง่ายก็จริง แต่ว่ามันมันมันไม่ค่อยสะดวกในการเขียนโค้ดของผมนะ อ่าอันเนี้ย ก็คือจอติดดับได้ยังไงเราควบคุม backlight เนี่ย แสงสว่างเนี่ยได้ยังไง ก็ตรงนี้นะฮะ คำสั่งมันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสมมุติเราต้องการจะปิด backlight ก็ แอล ซี ดี dot ใจความสำคัญตรงนี้ครับ no backlight แล้วก็ถ้าเราต้องการให้หน้าจอเนี่ยมันมีแสงสว่างขึ้น ก็ backlight เฉยๆ สรุปว่าถ้าหน้าจอมีแสงหรือหน้าจอติด ก็ backlight ถ้าอยากให้หน้าจอดับก็ no backlight แค่นี้เอง เนี่ยครับ เห็นไหมง่ายง่ายมากเลย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งตรงนี้ อ่าตัวนี้ก็จะมาก็อันนี้ตัวนี้ก็เป็นการทดลองอ่าตัวไหนล่ะเนี่ย random ค่าอ่าแล้วก็มาเก็บใส่ตัว A ตัวแปร A ใช่ไหม แล้วก็ลองปริ้นออกดู อ่าตัวนี้จะใช้วิธีการปริ้นแบบอ่า จะจะเห็นว่าอันนี้มันเป็น สอง ชุดใช่ไหมนี่ชุดหนึ่งแล้วก็นี่ชุดหนึ่งแต่มีการ set cursor ไว้ที่ตำแหน่งเดียว ใช้วิธีการอ่าปริ้น ผลักไปข้างหลังดันออกไปข้างหลังนะครับ ก็คือปริ้นต่อกันนั่นแหละ พิมพ์ออกมาทางหน้าจอต่อกัน แล้วก็ความพิเศษมันตัวนี้ดูนะครับ นะ อันนี้ยี่สี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อันนี้จะเป็น random เก้าเห็นไหมเป็นหนึ่ง เป็นเลขหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นตัวเลขที่ random นะครับ อันนี้ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแบบว่ามันเคลียร์ตัวเลขให้อัตโนมัติ ก็คือ ถ้าถ้าที่เคยใช้นะครับ ตัว แอล ซี ดี dot begin เนี่ย ถ้าสมมติ จากตัวเลขหลักสิบกลายมาเป็นหลักหน่วยเลยถัด พิมพ์มาเป็นหลักหน่วย บางทีมันก็ไม่เคลียร์หน้าจอให้นะครับ สมมุติ ค่าก่อนหน้านั้น ยี่สิบ แล้วก็พิมพ์อีกครั้งหนึ่งเป็นเป็นสองอย่างเงี้ย ตัวเลขศูนย์ก็ยังมันก็ยังคงค้างอยู่หน้าจอนะครับ ทำให้ต้องมีการเขียนโค้ดเพื่อเคลียร์หน้าจอ ตำแหน่งนี้ออกออกเอง แต่เนี้ยดี ก็คือมันเคลียร์ให้อัตโนมัติเลยอ่ะ นี่แหละข้อดีอีกประการหนึ่งนะครับ ตามที่ทดลองใช้ library ของเขานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเค โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้แค่นี้ สวัสดีครับ